สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จอมเข้าเมืองมาอยู่ที่สยามสแควร์นะคะ โดยวันนี้นะคะ จอมอยู่ที่ตึกสยามสแควร์วันชั้น สี่ นะคะสำหรับร้านที่จอมมาในวันนี้นะคะ ก็คือร้านเก่าแก่ในตำนานเลยค่ะ คือร้านฮ่องกงนู้ดเดิลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จอมก็จะมาทานบุฟเฟ่นะคะบะหมี่ฮ่องกงแล้วก็ตัวติ่มซำด้วยค่ะ โดยทางร้านนะคะ เขาจะมีทั้งแบบ à la carte แล้วก็แบบบุฟเฟ่ให้ได้เลือกกันนะคะ โดยบุฟเฟ่จะมีแค่เฉพาะที่สาขาสยามสแควร์วันเท่านั้นนะคะ บุฟเฟ่ของที่ร้านจะมี สอง ราคานะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Luxury Buffet นะคะ จะอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตนะคะ ก็จะเป็นพรีเมียมติ่มซำยี่สิบห้า รายการอาหารจานหลัก สามสิบสาม รายการซุปไม่อั้น น้ำไม่อั้น ของหวานได้ หนึ่ง ที่ต่อ หนึ่ง ท่านนะคะ แพ็กเกจถัดมาชื่อพรีเมียมติ่มซำราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเน็ตนะคะ เป็นพรีเมียมติ่มซำยี่สิบห้า รายการ ซุปไม่อั้น น้ำดื่มไม่อั้น ของหวานได้ หนึ่ง ที่ต่อ หนึ่ง ท่านนะคะจอมมานะคะ
สำหรับวันที่
จอม walk in มาค่ะ ก็บังเอิญเดินผ่านมาแล้วก็มาแต่เช้าตอนร้านเปิดเลยนะคะ ก็เลยมีโต๊ะนั่งสำหรับบุฟเฟ่ค่ะ แต่ทางร้านก็แนะนำว่าถ้าลูกค้าจะทานบุฟเฟ่ขอให้มีการจองล่วงหน้ามานะคะ เพื่อจะได้ make sure ว่าถ้าลูกค้ามาก็จะได้โต๊ะนั่งแน่นอนค่ะ
สามารถสำรองที่นั่งได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ
สำหรับบรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาก็จะตกแต่งง่ายๆ สบายๆค่ะ แล้วก็โทนสีที่ใช้ภายในร้านนะคะ ก็มีความสดใสเลยค่ะ แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ผนังวอลเปเปอร์ของทางร้านนะคะ ซึ่งเขาใช้สีสันได้มีความสดใส แล้วก็มีความน่ารักมากเลยค่ะ สำหรับวิธีการสั่งอาหารนะคะ ทางร้านจะให้เป็นใบตามแพ็กเกจที่เราเลือกมา จอมเลือกแพ็กเกจ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะได้เป็นใบรายการของแพ็กเกจ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทมานะคะ โดยเขาจะแยกประเภทเป็นติ่มซำนะคะ ก็จะระบุไว้เลยว่าใช้เวลารอ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มีหมวดของบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะ ยี่สิบสาม รายการค่ะ มีหมวดของนึ่งของทอด
มีข้าวหน้าเป็ด มีข้าวหน้าหมูแดง มีข้าวผัดต่างๆให้เลือกนะคะ
โดยเราก็ระบุจำนวนที่ท้ายรายการเลยค่ะว่าแต่ละเมนูเนี่ยเราอยากได้จำนวนเท่าไหร่ก็ติ๊กลงไปแบบนี้เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงแบบนี้มาให้เลยค่ะ เป็นเครื่องปรุงทั่วไปเลยนะคะ พริกน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำส้มสายชู แล้วก็มีจิ๊กโฉ่ว พริกไทยนะคะ ก็แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีตัวที่เป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ น้ำจิ้มเกี๊ยวค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มจิ๊กโฉ่วใส่ถ้วยมาให้เพิ่มเติมแบบนี้นะคะ อุปกรณ์บนโต๊ะก็จะมีเป็นตะเกียบจานช้อนนะคะสำหรับเครื่องดื่ม refill สั่งกับเจ้าหน้าที่นะคะ มีเก๊กฮวยเย็น แล้วก็มีชาจีนร้อนชาจีนเย็นค่ะ แป๊บเดียวอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับเมนูแรกที่มาเสิร์ฟตัวนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งจัมโบ้ล้วนค่ะ จุดเด่นของเมนูนี้ก็คือเกี๊ยวเนี่ยแหละค่ะ เขาจะมีขนาดเกี๊ยวที่ใหญ่มากนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยจะเป็นกุ้งผสมกับหมูนะคะ แล้วก็กุ้งที่เขาใส่มาข้างในเนี่ยเป็นกุ้งแบบเป็นตัวๆหลายๆตัวเลยค่ะ แล้วก็หมูเนี่ยก็มีความนุ่มมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวแป้งเกี๊ยวก็มีความนุ่มละมุนมากค่ะ ถัดมานะคะตัวนี้คือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งค่ะ โดยจุดเด่นของเมนูนี้ก็ต้องยกให้ที่ตัวบะหมี่ค่ะ โดยทางร้านนะคะ เขาจะใช้เป็นบะหมี่สไตล์ฮ่องกงนะคะ เป็นบะหมี่ของทางร้านเองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยค่ะ จุดเด่นของบะหมี่นะคะ คือเส้นเขาจะมีความหนึบนุ่มนะคะ แล้วก็มีขนาดพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สูตรของทางร้านเนี่ยเขาก็จะใส่ไข่ลงไปค่อนข้างเยอะกว่าเจ้าทั่วไปเลยนะคะ เวลาเข้าปากนะคะ ก็จะรู้สึกละมุนเลยค่ะเมนูถัดมานะคะ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งต้มยำค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ จุดเด่นก็ต้องยกให้น้ำซุปเขาละค่ะ อารมณ์มันจะคล้ายๆเหมือนกับเรากินต้มยำกุ้งยังไงอย่างนั้นเลยค่ะเมนูนี้คือข้าวหน้าหมูแดงผสมเป็ดย่างนะคะ ส่วนของหมูแดงเนี่ยเขาคัดจากสันคอก็จะได้ส่วนที่นุ่มเลยค่ะ แล้วก็เป็ดเขามีความจุยซี่มากๆเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งค่ะ เขาผัดมาได้มีความหอมกระทะนะคะ แล้วก็ตัวข้าวเนี่ยมีความแห้งร่วนเลยค่ะ ถัดมาเป็นเมนูซุปนะคะ จำสั่งเป็นซุปไข่เนื้อปูค่ะ เขาให้ตัวเนื้อไข่แล้วก็เนื้อปูมาแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาใส่ในถ้วยเก็บความร้อนทำให้เราได้ทานซุปร้อนๆชื่นใจมากเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นเมนูซุปปีกไก่ตุ๋นยาจีนค่ะ เมนูนี้นะคะซดน้ำซุปร้อนๆก็จะหอมเครื่องยาจีนชื่นใจสุดๆเลยค่ะ เมนูถัดมาเป็นเมนูผักนะคะ จำสั่งเป็นเมนูกวางตุ้งน้ำมันหอยค่ะ จริงๆเขามีทั้งคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยด้วยนะคะ แต่ว่าวันที่จอมมาเนี่ยคะน้าฮ่องกงหมดค่ะ เมนูถัดมาเป็นเมนูของทอดนะคะ ตัวแรกเป็นหอยจ้อค่ะ ฟองเต้าหู้ไส้กุ้งทอดค่ะ ฮะเก๋าทอดวาซาบิไข่กุ้งค่ะ ภายในไส้เขาก็จะเป็นกุ้งนะคะ เป็นตัวๆนะคะ หลายตัวรวมอยู่ในนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้คือเกี๊ยวเห็ดหอมทอดค่ะ เมนูนี้คือฮะเก๋าจักรพรรดิค่ะ ตัวฮะเก๋านะคะ แป้งมีความนุ่มมาก แล้วก็จุดเด่นเลยนะคะ ก็คือตัวกุ้งที่อยู่ด้านในเนี่ยมีความแน่นเลยค่ะ เพราะเขาใส่กุ้งไปหลายตัวมากเลยค่ะ ถัดมานะคะคือเมนูกุ้งนึ่งมะนาวค่ะ รสชาติของเขามีความแซ่บเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ กุ้งที่เขาให้มาก็มีขนาดค่อนข้างตัวใหญ่เลยนะคะ เมนูนี้คือขนมจีบกุ้งค่ะ ซึ่งไส้เนี่ยก็มีความแน่นไปด้วยตัวกุ้งเลยนะคะ แล้วก็แป้งของขนมจีบก็มีความนุ่มไม่กระด้างเลยค่ะ เมนูนี้คือกุ้ยช่ายแก้วทอดค่ะ ด้านในก็จะเป็นไส้กุ้ยช่ายผัดหมูสับนะคะสำหรับเมนูขนมหวานนะคะ จะสั่งได้หนึ่งท่านต่อหนึ่งรายการค่ะ สำหรับเมนูที่จอมเลือกมาเป็นบัวลอยแปะก๊วยน้ำขิงนะคะ เมนูของที่ร้านเขายังมีอีกหลายรายการมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ เป็นเกี๊ยว เป็นข้าวต่างๆ หรือติ่มซำเนี่ย ก็เพื่อนๆสามารถลองเลือกดูในเมนูนี้ได้เลยนะคะ
มาถึงในช่วงสุดท้ายนะคะ ถ้าให้จอมสรุปโดยรวมของร้าน
ฮ่องกงนูดเดิลนะคะ จอมยกให้อันดับหนึ่งคือเรื่องของความคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตเนี่ยก็ทานได้ทุกอย่างแล้วนะคะ แค่ à la carte จานเดียวอย่างเกี๊ยวกุ้งจัมโบ้ล้วนก็ปาไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทแล้วค่ะ
รวมถึงเมนูของเขาก็มีความหลากหลายทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวแล้วก็ทั้งติ่มซำนะคะ
รวมถึงรสชาติเนี่ยก็มีความเป็นตำนานมีความกลมกล่อมอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ